สวัสดีครับ หลายคนถามมาว่าเวลา เอาแมวไปตัดขนนั้นหรือว่าเอาหมาตัดขนนั้นบางคนไม่มีเวลาพาหรือว่า หลายๆเหตุผลที่ว่าพาไปไม่ได้ครับแล้วก็อยากจะตัดเองที่บ้านคืออยากจะตัดแบบเกรียนๆนะเวลาหน้าโรนนั่นเป็นเนี่ยคือคือไม่ได้เอาความสวยงามมันนะได้ไงซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือเคยแนะนำไปแล้วว่าแบตเตอรี่ที่ว่าเคยใช้ครับที่ว่าราคาไม่แพงที่ว่าสามารถใช้ตัดเองที่บ้านนะครับเนี่ยก็คือยี่ห้อนี้ นี่ครับยี่ห้อนี้นะแล้วก็รุ่นนี้นะครับอันนี้ผมชาร์จแบตอยู่ปกติแล้วมันจะเป็นแบบไร้สาย นะครับ ซึ่งเราจะชาร์จไปกันไถ่ไปกันก็ได้หรือว่าทอดทอด ทอดแล้วก็ใช้ก็ได้นะครับแบบนี้นะ อ่า แล้วตั้งแต่ เนี่ยครับยี่ห้อนี้ที่ผมใช้ ซึ่งยี่ห้ออันเนี้ยคือมันจะแถมแบตเตอรี่เออมันจะอ่าแถมใบมาก็คือใบนี้ ใบเบอร์ S นะครับใบปกติธรรมดา เราไถ่เบอร์นี้ก็ได้นะครับก็คือเราเลื่อนไปที่ถ้าเราไถ่เกลียนนะเราเลื่อนไปที่สิบ นะครับจะมีเลขอยู่เลื่อนไปที่เบอร์สิบแล้วก็เราก็จับไถ่ได้เลย เนี่ยที่ใช้ไปแล้ว นะครับ นี่เปิดปุ๊บเร่ง speed ก็ได้ ซึ่งวิธีการไถ่แบบง่ายๆไปว่าไม่ให้เป็นแผลครับ ไม่ให้แมวเป็นแผลหรือว่าเป็นแผลก็คือเนี่ยเรากดลงไปกดเบาๆเอียงแบตเตอรี่ประมาณสี่ห้าองศาโดยประมาณนะครับประมาณนะ กดเบาๆไถ่ลงไปเลย เวลาเวลาเรากดปุ๊บเราเราไถ่ลงไปเราลากสั้นๆนะครับเราลากสั้นๆเราไม่ต้องลากยาวต้องปื๊ดยาวแบบนี้ให้มันปิดเพื่อที่ว่า กรุบพลาดนะครับแต่ใบอันเนี้ยพลาดน้อยมาก ถ้าว่าพลาดยังพลาดกันได้พี่นะครับ ไม่มีใครที่ว่าเออทำเดี๋ยวไม่พลาดนะครับผมเองก็เคยพลาด นะเนี่ยไถ่แบบนี้ ก็คือเราไถ่ตาม ไถ่ตามคนมาเลยคนไปทางนี้ก็คือเราไถ่ตามคนจับ คือจะให้บอกวิธีแบบชัดเจนนั้นมันไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องเรียนตัดคนในนั้นก็คือว่าเอาแบบง่ายๆกัน นะครับจับหรือว่าถ้าใครที่มีสองคน ก็คือช่วยกันจับแต่ถ้าแมวแมวหรือว่าหมา ไม่ฉุนก็ก็ไถ่ตามปกติไปเลย นะครับเนี่ยไถ่ล่างแบบนี้ ตัวนี้คือรักษาผิวหนังเป็นเชื้อราสังกะตัง นะครับอืมได้ไป แต่เบาๆไปเรื่อยๆไม่ต้องแค่แบบมันจะได้ไม่เป็นแผล คือเราอันไทยได้ไม่สวยอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช่ช่างมืออาชีพคือไม่ได้เก่งเหมือนผมไงแต่ผมมันเก่งไงเอ๊ะเห็นไหมเก่ง นี่ใช่ <laughs> นี่นะนะ ผมเองก็คือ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 ไทยได้ประมาณนี้เลยครับคือไม่ได้ว่าเก่งอะไรนักหน้า เนี่ยนะเนี่ย เนี่ยตอนนี้แมวก็แมวก็คือได้ รักษาผิวหนังเลยโดยว่าเราไม่ต้องไปไทย อ่าไม่ต้องพาไปที่ร้าน อ่าเราก็ไทยตรงล่างเนี่ยเสร็จไปไทยไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแค่เราทำที่บ้านเมื่อวันนี้เราไทยได้ครึ่งนึงเช้าเราไปได้แต่ครึ่งแล้วก็ได้แต่แมวดื้อนะในกรณีที่แมวดื้อนะครับ ตอนนี้มันไม่ดื้อ ตึงไตข้อ ไตข้อ จับอันนี้จับเบาๆประคองเบาๆ จับอันนี้ตรงนี้จะอันตรายนิดนึงเพราะมันจะเป็นพังผืดแล้วก็มันจะเป็นลูกกระเดือกเขา เบาๆนะครับ กดลงเบาๆวิธีการจับก็จับอันนี้ จับจับเมื่อเราจับดินโต้วัดรูปอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะ คนอื่นก็อาจจะจับแบบอื่นเนี่ยผมว่าจับประมาณนี้ คือง่ายๆครับ เราเว้นเว้นหัวไปให้มันสักนิดนึง นะครับ ไปเลยเบาๆถึงไรคนถ้าว่าอาบน้ำก่อนไถ่ก่อน ไถ่ก่อน ไถ่แบบนี้ไถ่ให้ได้มากที่สุดมันก่อนไปอาบน้ำ นะครับพออาบพออาบน้ำได้แล้วใช่ไหมถึงเราแปรงขนปุ๊บขนมันจะได้รู้ว่าตรงนี้มันมีเลือดถึงเราพอเราอาบน้ำเสร็จเราเป่าเสร็จแปรงขนเสร็จเราค่อยมาเก็บงานอีกรอบนึงมันจะได้ละเอียด นะครับ นี่ตรงนี้เป็นตั้งกลางใช่ไหมตรงหน้ากัน เราก็ประคองเบาๆคือว่า หมาแมวมันก็เหมือนเด็กครับเราก็ทำมันเบาๆมันก็ยอม แต่ในกรณีบางตัวที่มันไม่ยอมครับเราก็ต้องช่วยกันจับแต่ว่าไม่ได้มามัดนะช่วยกันจับ นี่ นะครับแล้วเบาๆไปนี้ อันนี้คือบอกในแนวทางคนที่ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเองที่บ้านนะครับไม่แต่ว่าบอกจังนะบอกจังนั่นคือเขาจะรู้กันอยู่แล้ว เขาจะมีเทคนิคปกติถ้าผมตัดหมาแมวลูกค้าก็คือผมจะใช้แบบอีกแบบหนึ่งก็คือว่าใช้คืออาจจะใช้เร็วว่านี้หรือว่ามันจะมี รูปรูปแบบแบบไล่ๆรูปแบบครับว่าตัดแมวได้ได้แต่ละตัวแต่ว่าอันนี้คือบอกบอกคร่าวๆนะครับบอกคร่าวๆ สำหรับคนที่ใช้เอง เวลากดก็คือกดเบาๆ นะครับกดเบาๆเออ เพราะว่าแมวมันจะมีนั่งแบบนิ่มๆนะครับ อืม เออ ประมาณนี้นะเนียนเลยมันเป็นโปรแบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่ตัวเนียนใช้ดีนะครับบางคนที่ว่าไปซื้อแบตเตอรี่ตัดคนตัดปุ่มคนเอามาใช้เอามาถ้าที่ว่าเป็นเพลงอะไรแบบนี้อันนั้นคือใช้ผิดประเภทนะครับคือแบตเตอรี่สำคัญที่สุดนะซึ่งแบตเตอรี่ตัวเนียนคือ มันราคาไม่แพงแล้วก็มันใช้ถูกวัตถุประสงค์ที่ว่าใช้กับสัตว์เลี้ยงใช้กับแมวใช้กับหมาหรือว่าพวก ใครเลี้ยงกระตงกระต่ายอะไรนี่ก็คือไถ่ได้นะครับแต่ว่ากระต่ายมันจะไถ่ยากว่าพอนั่งมันจะนิ่มว่า ใช่ไหมครับ โอ้น้องอีรับเลยอ๋อถึงไงนี่อะไรก็ต้องได้ว่าตายทองนำหรือนะตายทองก็จับประคองมันนี้จับประคอง เออถึงไงก็นอน ใช่ไหมครับ น้องนอนอย่างนี้นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆบางตัวเขาก็ยอมยอมนอนดีบางตัวเขาไม่ยอม จะเกาน้อยๆเนี่ย คือทำให้เขาเชื่อใจ จะเปิดแบตเตอรี่เบาๆเปิด เออนะครับใส่ไปเออเห็นไหมครับ <laughs> บางตัวคือเขาไม่ยอมไงแต่ว่าเขาไม่ยอมนอนให้ก็จับแบบนี้เลยลงแบบนี้ จับแบบนี้แล้วก็ดึงนั่งขึ้นมา อืม เบาๆนะครับ อืม คืออย่าอย่าดึงนะอย่าดึงนะเวลาพบสังกะตังหรือว่าพบก้นเป็นก้อนอย่าดึงเด็ดขาดนะครับมันจะเข้าเนื้อนี่เห็นไหม อ่าแต่เขาไม่ยอมก็จับแบบนี้ จับเบาๆอืม ให้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าไม่มีคนช่วยจับก็ให้มีคนช่วยจับนะครับอ่าแข้ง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 นอนแข้งนอนแข้งอ่านอนแข้งจับนอนแข้ง อ่าจับนอนแข้ง จับนอนแข้งแบบนี้ คือว่าไอ้ตัดแมวแต่ละตัวเขาตั้งว่ามีเทคนิคอะไรว่าไม่มีนะครับ ไม่มีเทคนิคนะครับ นี่ก็คือว่าว่าได้แต่ละตัว มันต้องใช้วิธีหลากหลาย อืมนี่ไม่ยอมเลย ไม่ยอมเลยอ่ะ นะครับ อืม นะ เนี่ยลายทองมันเดียว นะครับก็คือจับประคองก็ได้ จับประคองจับประคองไว้ช้อนเอามือช้อนพูดแบบนี้ นี่ก็ทำได้นะครับ อืม อืม เนี่ย เนี่ย บางบางที่วัตถุประสงค์ของเราเราต้องการใช้เฉพาะตัวพอข้านบางแมวมันส่วนใหญ่แล้วข้านคือเขาจะไม่ยอมเราก็ปล่อยไว้เลย เว้นไว้นะครับเว้นไว้ เว้นไว้ให้เขาแบบได้ ได้ชินกับคนของเขากันนะครับเราอย่าไปไถ่มด มันแมวมัน แต่ถ้าว่าเราต้องการจะไถ่มดแต่เรามีความสามารถไถ่ได้ก็ไถ่ไปครับ ไถ่ตามคนไปแบบนี้ เนี่ย พ่อวันนี้พ่อ เนี่ย วันนี้เกมนี้พ่อ อ่าพอแล้วไปกลับบ้านนะครับวันนี้เอาแค่นี้พอเขาไม่ยอมแล้วซึ่งเราคอยตัดกันเราต่อเช้านะครับโอเคนะครับ <laughs> โอเคไหม นะโอเคโอเคโอเคนะครับ